ไม่ต้องไปกราบไหว้เจดีย์ไม่ต้องไปกราบไหว้ต้นโพไม่ต้องไปกราบไหว้สิ่งพวกนี้ให้เราเอาธรรมะ พระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเลยศึกษาและปฏิบัติอย่าไปทำเรื่องพวกนั้น มันไม่เกิดประโยชน์มันไร้สาระ ฟังดูดีไหม ถ้าฟังมันดูดีนะใช่เราเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเลย เราไม่ต้องไปกราบไหว้เจดีย์ไม่ต้องไปไหว้ต้นโพไม่ต้องไปไหว้หรอกสังเวชนียสถาน มันฟังดูเหมือนจะดูดี แต่ มันขัดกับที่พระพุทธเจ้าท่านสอน มีพระอรหันต์ หลายรูปนะ ที่ได้อานิสงส์จากการบูชาเจดีย์การสร้างเจดีย์ การบูรณะเจดีย์ การแผ้วถางการทำความสะอาดเจดีย์แล้วได้อานิสงส์ จบจนมาจนทั้งบรรลุอรหันต์ในที่สุดเนี่ย ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นนะไม่ใช่เรื่องที่ไร้สาระ ขอเจริญพรเจริญธรรมท่านสาธุชนทุกท่านที่มา รับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ ก็ตั้งสมาธิตั้งจิตฟังให้ดี ภาระอย่างอื่นเราก็วางไปก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้า ทำไมอาตมาใช้คำว่าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าอาตมาเป็นพระพุทธเจ้านะ เพราะว่า อาตมาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาแสดง ฉะนั้นก็เป็นชื่อว่าเราเนี่ยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในขณะที่เราฟังธรรม เพราะว่าธรรมะที่เอามาพูดเอามากล่าว พระภิกษุไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดเอง ไม่มีสิทธิ์มาคิดเองเออเองนะเอาตามความคิดตัวเองไม่ได้เพราะ สาวกชื่อว่าเป็นผู้ที่ เดินตามเป็นผู้ที่รู้ตามเป็นผู้ที่ต้องฟังตาม ฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ก็แสดงว่าต้องฟังมาจากพระพุทธเจ้า จึงจะนำมาถ่ายทอด คือหนึ่งฟังแล้วปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็นำสิ่งที่ เรียนรู้มา หรือประสบการณ์ต่างๆแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราต่อ ถ้าเป็นคนทั่วไปกล่าว ธรรมะหรือพูดอะไรก็ตามเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยมัน ก็ยังพอทนเนาะเพราะว่าเขาไม่ใช่พระสงฆ์ เขาเป็นคนทั่วไปหรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้นับถือพุทธก็ได้ แต่เขาก็มีความรู้เขาก็เลยพูด แต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนนั้นเนี่ย เข้ามา เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่ามียูนิฟอร์มแล้วอย่างที่อาตมาหรือพระสงฆ์ภิกษุสามเณรเนี่ยที่เอาผ้ากาสาวพัสมาห่ม ก็จะถูกสมมุติว่าให้เป็น สงฆ์ เป็นพระภิกษุ พระภิกษุก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่พระภิกษุจะกล่าวธรรมหรือพูดสิ่งใดก็ตาม ต้องระวังให้มาก ต้องพูดให้ถูกพูดผิดก็เป็นบาปกับตัวเองนะเพราะว่าการที่เรากล่าวธรรมไปผิดๆคนฟัง และเวลาพระพูดแต่ละทีเนี่ยไม่ได้มาฟังกันแค่หนึ่งคนสองคนนะ เทศทีหนึ่งฟังกันเป็นร้อย และยิ่งถ้าลงไปในสื่ออีกนั่นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถ้าพูดผิดนิดหนึ่งเนี่ยบาปเกิดขึ้นกับตัวผู้พูดเอง ฉะนั้น อาตมาจึงอยากจะ บอก ให้ญาติโยมทั้งหลายเองเวลาจะฟังธรรม แม้จาก ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือก็ตาม โยมต้องอย่าไปเชื่อถือทั้งหมดเสีย 100% โดยที่ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณา ทำไมจึงบอกเช่นนั้น เพราะว่าบางครั้งแม้แต่ครูบาอาจารย์ของเราแม้ท่านจะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะแต่บางครั้งการกล่าวธรรมอะไรบางอย่างท่านก็อาจจะผิดพลาดได้มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะสัญญาของเรามันไม่เที่ยง บางทีท่านอ่านมาท่านศึกษามาท่านอาจจะจำผิดจำถูกอย่างเงี้ยฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ฟังเราต้องพิจารณาให้ดี เป็นสิ่งที่ท่านพูดเป็นเหตุเป็นผลไหมสิ่งที่ท่านพูดเป็นกุศลหรืออกุศล สิ่งที่ท่านพูดเอาไปทำแล้วเกิดประโยชน์หรือเกิดโทษ มากกว่ากัน เนี่ยเราต้องพิจารณาให้มากฟังให้มาก อ้าวแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ ท่านเหล่านั้นพูด มันเป็นสิ่งที่เป็นคำสอนพระเจ้าหรือไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ตรงนี้สำคัญ เราก็จะต้องเป็นผู้ที่ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้ามาบ้าง ต้องมีพื้นฐาน ต้องมีหลัก แต่ถ้าให้ละเอียดเราก็ต้องไปศึกษาพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกก็มีตั้ง45เล่มอีกโอ้เยอะมากอ่านยังไงหมดใช่ไหม อาตมาก็ไม่ได้อ่านหมดอาตมาก็อ่านเป็นเรื่องๆไป แต่มันมีวิธีนะโยม ปัจจุบันมันมี อินเทอร์เน็ต มันมีมือถือ มีแอปพลิเคชันต่างๆมันง่ายมากในการที่เราจะศึกษาพระไตรปิฎก อย่างที่วิธีที่อาตมาใช้บ่อยๆประจำเลยนะ ให้โยมเข้าไปที่ Google โยมอยากรู้เรื่องอะไรในพระไตรปิฎกให้โยมพิมพ์ keyword คำนั้นขึ้นมา พิมพ์ keyword ยังไงเช่นโยมอยากรู้เรื่องเทวดาว่าในพระไตรปิฎกพูดถึงเทวดาไว้ว่าอย่างไรบ้างมีเทวดาชื่ออะไรบ้างเทวดาทำบุญอะไรจึงไปเกิดเป็นเทวดาบ้าง โยมพิมพ์ไปเลยว่าเทวดาเสร็จปุ๊บเว้นวรรคแล้วก็พิมพ์เลข 84,000 แล้ว enter ไป มันจะขึ้นมาเต็มเลย พระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่จากคัมภีร์ไหนมันบอกหมด ไปอ่านได้เลย ง่ายมาก หรือจะเอาเรื่องอื่นก็ได้ ใครอยากรู้เอาทำยังไงคนที่ไปเป็นเปรตทำไมเขาได้ไปเป็นเปรตพิมพ์ไปเลยเปรตแล้วก็ 84,000 กด enter ไปมันจะขึ้นมา เลือกอ่านได้เลยอยากอ่านคัมภีร์ไหนเลือกสืบค้นได้อ่านมันทุกคัมภีร์เลยก็ได้ เนี่ยมันมีเยอะมีทั้งพระไตรปิฎกภาษาไทย ภาษาบาลีก็มีอีกหรือจะ สืบค้นเข้าไปในคัมภีร์อรรถกถาที่อธิบายเพิ่มเติมไปอีกแล้วก็เปิดสืบค้นได้ ง่ายมาก ฉะนั้นหลังจากนี้เราฟัง ใครก็ตามแล้วเรารู้สึกตะหงิดใจใช่หรือเปล่าวะ สงสัยเปิดพระไตรปิฎกเลย ว่าสิ่งที่ท่านพูดถ้าอ่านแล้วปุ๊บมันตรงกับที่ท่านพูดแสดงว่าท่านกล่าวถูกเราก็นำมาใส่ใจนำมาปฏิบัติได้ แต่บางทีบางครั้งเนี่ย เหมือนปัจจุบันช่วงที่ผ่านมาก็เห็นอาตมาเห็นมีข้อหนึ่งที่เขาถกเถียงกัน ก็ พอฟังแล้วก็ อาตมาก็ มันเกิดทั้ง มันได้ข้อเสียด้วย ข้อดีมันมีไหมมันมีแต่มันมีข้อเสียเสียมากกว่า เพราะอะไรเพราะ กล่าวผิดเพี้ยนไปจาก พระพุทธเจ้า กล่าวผิดเพี้ยนไปจากพระธรรมวินัย ก็คือเขากำลังถกเถียงกันตรงประเด็นที่ว่า บอกว่าไม่ให้เราเนี่ยไปกราบไหว้พวก เจดีย์ พวกเจดีย์ที่เราสร้างที่คนทั้งหลายสร้างอุทิศให้กับพระพุทธเจ้าให้กับพระอรหันตสาวก หรือแม้แต่ไปกราบไหว้ต้นโพไปกราบไหว้สังเวชนียสถานที่อินเดียเนี่ย ซื้อตั๋วเครื่องบินห่อไปแล้วก็ไปไหว้ไปกราบไปเคารพบูชา บอกว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เรื่องเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์เป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ พอถ้าเกิดพูดอย่างนี้ไปเนี่ย มันเกิดข้อเสียมากเพราะว่ามันขัด กับสิ่งที่พระเจ้าท่านสอน แต่เขาบอกว่าแต่ถ้าพูดในอีกแง่หนึ่งที่ข้อดีก็คือบอกว่าการที่ไม่บูชาไม่ไปต้องไปกราบไหว้เจดีย์ไม่ต้องไปกราบไหว้ ต้นโพไม่ต้องไปกราบไหว้สิ่งพวกนี้ให้เราเอาธรรมะ พระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเลยศึกษาและปฏิบัติอย่าไปทำเรื่องพวกนั้น มันไม่เกิดประโยชน์มันไร้สาระ ฟังดูดีไหม ถ้าฟังมันดูดีนะใช่เราเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเลย เราไม่ต้องไปกราบไหว้เจดีย์ไม่ต้องไปไหว้ต้นโพไม่ต้องไปไหว้หรอกสังเวชนียสถาน มันฟังดูเหมือนจะดูดี แต่ มันขัดกับที่พระพุทธเจ้าท่านสอน เพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านไม่ได้สอนอย่างเดียวนี่ เวลาท่านตอบคำถามเวลาท่านตอบคำถามใครก็ตามเนี่ยท่านจะไม่ตอบประเด็นเดียวอย่างเรื่องเนี้ย ท่านก็ตอบแยกเอาไว้ท่านบอกว่าการบูชาเนี่ย มันมีอยู่สอง หนึ่งอามิสบูชา สองคือธรรมบูชาก็คือการปฏิบัติ อามิสบูชาก็คือการที่ นำสิ่งของ นำอาหารนำดอกไม้ สิ่งต่างๆเครื่องหอมเหล่านี้ นำมาบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระสาวก สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอามิสบูชาแม้แต่โยมมาใส่บาตรมาทำบุญวันนี้หรือแม้แต่โยมเอาดอกไม้มาไหว้พระ มากราบไหว้พระพุทธรูประลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระรัตนตรัย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเรียกว่าอามิสบูชา แล้วถ้าเราบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไร้สาระมันไม่ได้เรื่อง มันไม่เกิดประโยชน์ เนี่ยมันก็จะไปขัดแย้งกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน หรือแม้แต่การกราบไหว้บูชาเจดีย์การเคารพสักการะสังเวชนียสถานก็คืออะไร สถานที่พระพุทธเจ้าท่านประสูติสถานที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้สถานที่พระเจ้าท่านแสดงธรรมเป็นครั้งแรกคือปฐมเทศนา หรือแม้แต่สถานที่ที่พระองค์ทรงปรินิพพานพระองค์ก็ตรัสเอาไว้เอง ท่านบอกว่าถ้าเมื่อใดที่พระองค์ไม่อยู่แล้ว สถานที่เหล่านี้ สามารถเป็นสถานที่แทนพระองค์ได้ เป็นที่ให้ พุทธบริษัททั้งหลาย เข้าไประลึก น้อมจิตให้เลื่อมใสในสถานที่นั้นๆระลึกถึงคุณระลึกถึงธรรมแล้วบูชาได้ แม้แต่เจดีย์ที่คนทั้งหลายสร้างอุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ควรแก่การเคารพสักการะบูชา แม้แต่พระอรหันตสาวกเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าอัฐิของพระอรหันตสาวกเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วไปสร้างสถูปสร้างเจดีย์ให้คนเคารพสักการะบูชาได้ เห็นไหมล่ะ ถ้าเราบอกว่าอย่าไปไหว้อ้าวนี่ขัดกับพระพุทธเจ้าอะไรแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าให้เอาไปสร้าง เอาไปไว้เป็นที่เคารพสักการะบูชาได้ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวอาตมาก็จะยกเรื่องราวในสมัยพุทธกาลก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เองท่านตรัสไว้ในไหนอาตมาเกิดไม่ทันฟังมาจากไหน พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมและวินัยจะเป็นตัวแทนของพระองค์ธรรมวินัยปัจจุบันอยู่ไหนก็อยู่ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกก็สืบค้นได้ มีพระอรหันต์ หลายรูปนะ ที่ได้อานิสงส์จากการบูชาเจดีย์การสร้างเจดีย์ การบูรณะเจดีย์ การแผ้วถางการทำความสะอาดเจดีย์แล้วได้อานิสงส์ จบจนมาจนทั้งบรรลุอรหันต์ในที่สุดเนี่ย ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ไม่ใช่เรื่องที่ไร้สาระ มีพระรูปหนึ่ง อันนี้อาตมาเคยเล่าให้ฟังแล้วช่วงที่เราก่อเจดีย์ทราย ท่านชื่อว่าพระ ปุรินุปปาทกะเถระ ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นนะท่านเกิดเป็นฤาษีเป็นดาบสแล้วมีลูกศิษย์เยอะมาก แล้วท่าน ลูกศิษย์ท่านก็บูชาท่านแต่ท่านไม่มีผู้เคารพบูชาท่านก็เลยสร้าง เจดีย์ทรายขึ้นมา สร้างขึ้นมาแล้วก็เอาดอกไม้เนี่ยประดับแล้วกราบไหว้สักการะเคารพบูชาโดยจิตเนี่ยเลื่อมใสว่า เจดีย์แห่งนี้เราสร้างเพื่ออุทิศแก่พระพุทธเจ้า ท่านก็เคารพสักการะกราบไหว้ประหนึ่งเสมือนเคารพพระพุทธเจ้าท่านทำอย่างนี้อยู่ตลอดจนกระทั่งท่านตายพอตายเสร็จท่านก็บอกว่าท่านไปเกิด อยู่แต่ในเทวโลกกับมนุษย์โลก ไม่เคยไปทุคติเลยหลังจากนั้น ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นร้อยชาติ ได้ทิพยสมบัตินี่เต็มที่เต็มบริบูรณ์เต็มกำลัง พอมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีก พระเจ้าจักรพรรดินี่ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าเปรียบในปัจจุบันคือบุคคลที่เป็นผู้ปกครองโลกคือสูงสุดในโลก และพระเจ้าจักรพรรดินี่ไม่ใช่ว่าเป็นธรรมดาเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมมีคุณธรรมสูงด้วย เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่หลายร้อยชาติ แล้วเวลาเกิดเกิดแต่ในตระกูลที่สูงไม่เคยเกิดในตระกูลต่ำ ไม่เคยยากลำบาก จนกระทั่งมาชาติสุดท้ายมาเจอพระเจ้าที่ชื่อว่าโคตมะคือพระเจ้าปัจจุบันของเรา ได้ฟังธรรม สุดท้ายบรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่ด้วยอะไรด้วยอานิสงส์ที่ท่านเคยกระทำมานั่นแหละอานิสงส์แห่งการบูชาเจดีย์ด้วยรวมถึงกุศลกรรมอื่นๆที่ท่านบำเพ็ญมาในทุกๆชาติ แล้วเราบอกว่าไหว้เจดีย์นี่มันไร้สาระ ขนาดก่อเจดีย์ทราย ยังมีอานิสงส์เลย หรือแม้แต่ พระอรหันต์รูปอื่นๆยังมีพระอีกรูปหนึ่งท่านก็เกิดในสมัยพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่า ปทุมุตตระ พระพุทธเจ้าท่านชื่อพระปทุมุตตระในสมัยนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนะเป็นพุทธเจ้าองค์ก่อน พระอรหันต์องค์นี้ ท่านเข้าไปในป่าแต่ตอนนั้นยังเป็นอุบาสกอยู่ เข้าไปแล้วก็ไปเจอเจดีย์ที่เขาสร้างอุทิศถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็มีพระบรมธาตุอยู่ในนั้น แล้วก็เห็นว่าโอ้ทำไมมันผุพังทำไมมันมีต้นไม้มีหญ้ามีเถาวัลย์นี่พันรกไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าโอ้ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดดีกว่าหลังจากนั้นก็แผ้วถางทำความสะอาดตัดแต่งทุกสิ่งทุกอย่างบูรณะให้สวยงามพอทำเสร็จท่านก็กราบ พอกราบเสร็จแล้วก็กลับไป พอหลังจากนั้นพอตาย ไปเกิดเป็นเทวดาโอ้เป็นร้อยชาติ ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วอยู่แต่ในตระกูลที่ดีไม่อยู่ในตระกูลต่ำจนกระทั่งชาติสุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ด้วยอะไรด้วยอานิสงส์ที่เคยทำแล้วเป็นคนที่มีผิวพรรณงามดังทองคำเพราะตัวเองทำความสะอาดพระเจดีย์นั้น แล้วโรคทั้งหลายไม่เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังเลย มีแต่ผิวพรรณที่สวยงาม แล้วท่านก็ได้อานิสงส์อย่างนั้นด้วยอะไรก็ด้วยที่ท่านไปทำความสะอาดพระเจดีย์ที่ อุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้านั่นเอง เห็นไหมว่า มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะไม่ใช่เรื่องธรรมดาฉะนั้นถ้าจะมาดูถูกคนที่เขาทำสิ่งเหล่านี้อาตมาคิดว่าเป็นข้อเสียมากๆเลย ถามว่าการสรรเสริญบูชาการปฏิบัติบูชามันดีไหมมันดีเยี่ยมอยู่แล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญท่านบอกว่าการปฏิบัติบูชานี่ดีเลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่พระองค์สรรเสริญ แต่การที่เรากล่าวว่าการปฏิบัติบูชาเป็นเลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วไปดูถูกคนที่เขาทำอามิสบูชามันเป็นเรื่องที่ไม่โอเค เป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะว่าการทำอามิสบูชามันยังมีอานิสงส์มากมายขนาดนั้น แม้แต่สมัยหนึ่ง หลังจากพระพุทธเจ้าของเราท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย มีอุบาสิกาคนหนึ่ง เขาถือดอกบวบขม ดอกบวบขมนี่เป็นดอกที่มีรสขมเป็นดอกไม้ที่ไม่มีใครปรารถนาไม่มีใครอยากได้ เขาเอาไป4 ดอก เพื่ออะไรเขาถือไปเพื่อที่จะไปกราบไหว้เคารพสักการะบูชา พระเจดีย์ที่สร้างอุทิศให้พระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระบรมธาตุอยู่ในนั้นคนที่สร้างก็คือพระเจ้าอชาตศัตรู สร้างเอาไว้อุบาสิกาคนนี้ก็เลยถือดอกบวบขม4 ดอกเนี่ยไปบูชา ในขณะที่ตัวเองเดินทางไปเนี่ย ใจก็เลื่อมใส เคารพสักการะนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าในขณะที่เดินทางไปปรากฏว่าลืมดู ทางในขณะนั้นมีแม่โคตัวหนึ่ง พุ่งเข้ามาแล้วก็เอาเขาเนี่ยขวิดฟึบทะลุเข้ามา ตายคาที่นะตรงนั้น พอตายปุ๊บไปไหนประหนึ่งเสมือนหลับแล้วตื่นขึ้นมา กลายไปเป็นเทพธิดามีผิวพรรณสีเหลืองทอง มีเครื่องประดับประดาเป็นสีเหลืองทองมีวิมานสีทองที่นั่งที่นอนภาชนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีทองทั้งหมดเลย แล้วออร่า สว่างไสวไปทั่ว ท้าวสักกะหรือพระอินทร์เนี่ยท่านเห็น ก็เลยสอบถามว่านางเทพธิดา ทำไมเธอเป็นผู้มีผิวพรรณสีเหลืองทองงามขนาดนี้เครื่องประดับประดาของเธอก็สีทองสีเหลืองสวยงามวิมานของเธอก็สีเหลือง เธอทำบุญอะไรมาตอนเป็นมนุษย์ นางเทพธิดาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเอาดอกบัวขม4 ดอก จะเดินทางไปกราบไหว้เจดีย์ ที่สร้างอุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้าเป็นบรมธาตุของพระพุทธเจ้า แต่ในขณะเดินทางลืมดูกลับถูกแม่โคเนี่ยขวิดแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในที่นี้ หลังจากนั้นท้าวสักกะก็ คุยกับเทวดาทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมให้ชี้ให้ดูว่าเนี่ย แม้เพียงการกระทำกรรมเช่นนี้ยังมีกุศลมากมายขนาดนี้ แล้วก็บอกกับเทวดาทั้งหลายว่าพวกเราทั้งหลาย พึงเอาจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พึงเคารพสักการะในพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าเถิด พระพุทธเจ้า จะทรงพระชนชีพอยู่หรือจะปรินิพพานแล้วก็ตาม ถ้าหากจิตของเรามีความเลื่อมใสสม่ำเสมอ ผลที่เกิดขึ้นย่อมมีความสม่ำเสมอประหนึ่งเสมือนกับพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ หลังจากนั้น ท้าวสักกะก็ได้ ให้เทวดาทั้งหลายหยุดกิจกรรมทั้งหมด ในการเล่นกรีฑาในอุทยานอะไรต่างๆ7 วันนั้นให้เทวดาทั้งหลายบูชาพระจุฬามณีเจดีย์ซึ่งสร้างอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตลอด7 วัน แล้ว จากนั้นท้าวสักกะเนี่ยท่านก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพระอรหันต์รูปหนึ่งฟังท่านชื่อว่าพระนารทเถระ พระนารทเถระก็เลยกล่าวให้กับพวกเหล่าพระอรหันต์ ท่านได้ฟังจึงหลักธรรมนี้จึงถูกบรรจุเอาไว้ในพระไตรปิฎกครั้งพระอรหันต์ท่านสังคายนาในครั้งที่หนึ่งหลังจากพระเจ้าปรินิพพาน3 เดือนก็เอาเรื่องนี้บรรจุเข้าไปในพระไตรปิฎกด้วยก็จึงจัดว่าเป็นธรรมะ หนึ่งที่เราควรที่จะรับฟังควรที่จะน้อมนำไปปฏิบัติได้เช่นกัน หรือแม้แต่ระดับพระมหากัสสปะเองก็ตามที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุด รองจากพระพุทธเจ้าหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานพระมหากัสสปะนี้สูงสุดเลย พระมหากัสสปะยังเคยบูชาเจดีย์เลยโยม เคยเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่าปทุมุตตระ พอพระพุทธเจ้าปทุมุตตระท่านปรินิพพาน ชนทั้งหลายก็สร้างเจดีย์ขึ้นมา แล้วก็พากันบูชาเคารพสักการะกราบไหว้ทำจิตให้เลื่อมใส สุดท้ายก็ได้อานิสงส์แต่ละคนก็ได้อานิสงส์ล้วนแต่ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งหลาย ไปเกิดสุคติกัน หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เคยแสดงธรรมครั้งหนึ่ง ท่านไปในสถานที่แห่งหนึ่งสถานที่แห่งนั้นมีพราหมณ์มากมาย พราหมณ์เหล่านั้นพากันบูชาเจดีย์อันหนึ่งแต่เป็นเจดีย์ของเทวดาของเทพที่เขาบูชา พอพราหมณ์เหล่านั้นบูชาพระพุทธเจ้าท่านก็ถามว่าพวกเธอทำอะไรกันพราหมณ์ก็บอกว่าเราเคารพสักการะเทวดาที่ ชนทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายทำต่อเนื่องกันมา พระเจ้าท่านตรัสตอบว่าเธอทำดีแล้ว พระสงฆ์ก็เลยพากันงงทำไมพระเจ้า กล่าวชื่นชมพราหมณ์ว่าทำดีแล้ว ด้วยพระพุทธเจ้าท่านทราบด้วยญาณของท่านรู้ว่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยสงสัย ท่านก็เลยกล่าวแสดงธรรมเรื่องของการบูชาเจดีย์แล้วท่านก็ได้ใช้ อานุภาพของพระองค์เนี่ยเนรมิตเจดีย์ เนรมิตเจดีย์ของพระกัสสปะ พุทธเจ้า เนรมิตขึ้นมาให้คนทั้งหลายเนี่ยเห็นพร้อมทั้งเนรมิตเจดีย์ที่ลอยอยู่บนอากาศอีกเจดีย์หนึ่งเป็น2เจดีย์จากนั้นท่านก็กล่าวธรรม แล้วก็แสดงให้ฟังว่า สิ่งที่บุคคลควรบูชาเนี่ยก็หนึ่งอย่างน้อยละมีพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายหรือแม้แต่เจดีย์ท่านก็กล่าวว่าเจดีย์ที่ควรแก่การบูชา หนึ่งธาตุเจดีย์ก็คือเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ อุเทสิกะเจดีย์ก็คือเหล่าเจดีย์ที่คนทั้งหลายเนี่ยสร้าง สมมุติอุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้าปัจจุบันของเราอย่างพระพุทธรูปเนี่ยคนทั้งหลายก็สร้างเพื่อเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าก็ถูกจัดเข้าไปในอุเทสิกะเจดีย์ด้วยเจดีย์ทั้งหลายที่คนทั้งหลายสร้างเพื่ออุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้าก็จัดเป็นอุเทสิกะเจดีย์ด้วย ส่วนเจดีย์ที่มีพระบรมธาตุก็จะถูกจัดอยู่ในพระธาตุเจดีย์ไปด้วย แม้แต่เจดีย์ทรายทั้งหลายที่สร้างขึ้นมาไม่มีพระบรมธาตุก็เป็นอุเทสิกะเจดีย์ได้เหมือนกัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกบริโภคเจดีย์ บริโภคเจดีย์คืออะไรก็คือ อย่างแคบก็คือต้นโพธิ์ที่พระเจ้าท่าน ตรัสรู้ โดยขยายก็คือเหล่าสังเวชนียสถานต่างๆหรือแม้แต่กุฏิที่พระองค์ทรงเคยใช้สอยบริขารที่พระองค์ทรงเคยใช้สอยสถานที่พระองค์ทรงเคยใช้สอยสิ่งเหล่านี้เรียกว่าบริโภคเจดีย์พระองค์บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสถานที่เป็นสิ่งที่ควรแก่การเคารพสักการะบูชาทั้งสิ้น อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้เองฉะนั้นถ้าเราไปด้อยค่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่งามเป็นสิ่งที่ตรัสและมันขัดแย้งกับพุทธพจน์ขัดแย้งกับธรรมที่พระองค์ทรงแสดง บางคนก็จะไปสุดโต่งมากๆแม้แต่ คนที่เขาสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาบางทีก็ไปดูถูกคนที่เขากราบไหว้สักการะพระพุทธรูปก็ไปหาว่าเขาไปไหว้ทำไมอิฐไหว้ทำไมปูน ถามจริงๆเถอะคนที่เขาไปไหว้เนี่ยใจของเขาตอนที่เขากราบไหว้ เขาไหว้ปูนเหรอ มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วตอนที่เขาไหว้เขาระลึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่มีใครหรอกไปกราบไหว้พระพุทธรูปแล้วไปคิดว่าตัวเองไหว้ปูนไหว้อิฐมันไม่มี เนี่ยเรียกว่า พูดจนสุดโต่ง ไปหักล้างจนมันไปทำให้สิ่งดีๆงามๆที่ควรจะเกิดขึ้น มันกลับสูญหายไป ฉะนั้นถามว่าพระพุทธรูปนี้เป็นเรื่องที่ดีไหมมันมีส่วนดีไง มันทำให้คนทั้งหลายนี่ได้เห็นได้ระลึกถึงพระองค์ได้เพราะว่าพระองค์ไม่อยู่แล้ว เราก็ใช้พระพุทธรูปเนี่ยเป็นองค์แทนพระองค์แล้วก็ระลึกถึง พระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงระลึกถึงคุณของพระองค์ ระลึกแล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใส จะใช้ดอกไม้กราบไหว้บูชาก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งามเพราะจิตเราเลื่อมใสในพระองค์ ถ้าจิตของเราเลื่อมใสพระองค์ได้แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกุศล พอเกิดกุศลมันก็เป็นเรื่องดีกับเราอยู่แล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวทรามไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรเลย ฉะนั้น กุศลกรรมทั้งหลายหรือการบูชาทั้งหลายอามิสบูชาเราก็ควรทำ ธรรมบูชาหรือปฏิบัติบูชาเราก็ควรทำ ทำมันทั้งสองนั่นแหละ อย่าไปเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราทำได้ทั้งสองพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เองว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำทั้งสองนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าจะถามว่าสิ่งไหนประเสริฐเลิศที่สุด ก็การปฏิบัติบูชานั่นแหละประเสริฐแล้วก็เลิศที่สุด เราต้องพูดให้ชัดเจนแล้วก็แยกแยะให้เป็นประเด็นให้มันถูกต้องมันจะได้ไม่มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อน ฉะนั้น สิ่งที่อาตมาจะ ชี้ให้โยมเห็น อีกประการหนึ่งก็คือเวลาฟังอะไรก็ตาม ใช้สติปัญญาพิจารณา แม้แต่ที่อาตมาพูดในวันนี้ โยมพิจารณาเอาเองสิว่าสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวหรือสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่กุศลหรืออกุศล โยมสามารถมีปัญญาพิจารณาดูได้อาตมาเชื่อว่าทุกคนมีสติปัญญาพิจารณาได้ ว่าสิ่งที่อาตมากล่าวมันดีหรือไม่ดี และที่อาตมากล่าวอาตมาไม่ได้คิดเองด้วย ก็เอามาจากพระพุทธเจ้า ศึกษามาจากพระธรรมคำสอนของพระองค์จากพระธรรมวินัยจากพระไตรปิฎกนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อโยมฟังแล้วพิจารณาดีแล้วเอาไปใส่ใจนำไปปฏิบัติแล้วก็เกิดประโยชน์แก่พวกเราเองท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอให้ทุกคนทุกท่านก็น้อมนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ก็ นำไปพิจารณาน้อมนำไปสู่ใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความเจริญแก่ท่านทั้งหลายเองทั้งในทางโลกแล้วก็ในทางธรรม ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ ทั้ง อามิสบูชาที่ท่านได้ทำแล้วจากการกราบไหว้การบูชาด้วยดอกไม้การใส่บาตรหรือแม้แต่การได้มาฟังธรรมก็คือชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชาท่านทั้งหลายชื่อว่าได้ทำอย่างดีแล้ว ก็ขอให้ เหตุอันเป็นกุศลนี้ก็ส่งผลให้ทุกท่านนี้ก็ เข้าถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ